สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อืม เดี๋ยววันนี้เราจะมาไข ไข จะไขทำไมล่ะ ไขข้อสงสัยกันนะครับ กับสิ่งที่ผมสงสัยมากว่าหลายวัน หลายวันมาก วันนี้วันอะไรวันวันจันทร์ใช่ไหม ตั้งแต่วันพุธกี่วันแล้วเนี่ย สี่ห้าวัน ว่าไอเนี่ยมันคืออะไร
それ以上
ไอดารุมะแดงๆเนี่ย
私に近づか
ไอเนี่ย ไอตัวข้างบนเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ
それ以上私に近づかないで。
เห็นปะ ไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน ของรางวัลมันคือเหรียญ ผมสงสัยมันมาหลายวันมาก คือมันรางวัลใหญ่เป็น skin ใช่ปะแล้วคือผมอะมี skin แล้ว มีแบบงงๆ รู้ตัวอีกทีคือมีแล้ว ได้มาตอนไหนวะ กิจกรรมไม่ไม่ทันเล่นอะไรเลย หรือเป็นกิจกรรมเก่า ทุกคนดูนะ อยู่ไหน อืม เนี่ย
私、綺麗好きなの。
ได้มันแล้ว ผมได้มันแล้ว แล้วมันคืออะไร
それ以上私に近づかないで。
มันได้ดารุมะดำด้วยอ่ะ อืม กับห้าดาว และของข้างในคืออะไร ของแจก เดี๋ยวนะ ดู shop ก่อน อืม หนึ่งลูก เดี๋ยวนะ หนึ่งลูก ร้อยยี่สิบเหรียญ และไอ้ข้างล่างนี่มัน กรอบ แต่มันจะเอา มันจะเอาได้ยังไงอ่ะ อันนี้อยากรู้อ่ะ มีแต่ความอยากรู้ทุกคน อู้ถ้าซื้อ สิบใบหกร้อย ผมลองสักห้าใบก่อนได้ไหม สามร้อย อ่ะ สามร้อยจะได้เหลือสองหมื่นอ่ะ ผมอยากรู้มานานแล้ว ว่ามันคืออะไร ไหนลองซื้อสักนิดนึง มับ เอ้ย แต่มันเปิดทีละสิบใบนี่หว่า เอาไงดีอะ ผมก็อยากรู้นะ อ่ะ ไป ไปก่อน มันคืออั่งเปาใช่ไหม มับ ห้าหมื่น นี่ผมเสียไปหกสิบหยกได้ห้าหมื่นอ่ะเนี่ย โอ้ เอฟเฟกต์ ได้ ได้กลับมาห้าสิบ เออ ขาดทุนไปอีก เป็นไงล่ะ โอ้ สิบ skin แล้วไงต่อ มับ โอ้โห คุ้มไหมเนี่ย อึ๊บ ได้เลย ห้าสิบซูชิ อ๋อ ถ้าเกิดเปิดครบสิบจะได้ อ๋อ เปิดครบสิบจะได้สี่สิบเหรียญ อันนี้สี่สิบเหรียญ อันนี้สี่สิบเหรียญเท่ากับว่า พันแปดร้อย พันแปดร้อย หยก จะได้ดารุมะดำลูกหนึ่ง เอ้ย เออ จะว่าไปก็ ก็คุ้มนะ พันแปดร้อยหยกใช่ปะ ได้มาดารุมะดำลูกหนึ่ง เออ ก็ไม่แย่นะ แต่ดารุมะดำผมมันเยอะแล้วเด็ เดี๋ยวนะ สิบเศษ อันนี้ลูกหนึ่ง เอ้ย เอา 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 เอาดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมันซื้อได้แค่เนี้ย มันจำกัดต่อวันใช่ไหม เอาละไง วัด ฉากวัดใจ มันซื้อได้เท่านี้ต่อวันใช่ไหม มันซื้อได้แค่นี้ แล้วที่เหลือต้องเติมเพิ่ม เอาละ หรือว่าผมจะต้องเสียหกร้อยหยก เพื่อซื้ออันนี้ ได้นี้สี่ สี่ สี่ชิ้น เอาอะไรดีทุกคน ปล่อยดีกว่าไหม ผมเริ่ม ผมเริ่มไม่ไว้ใจแล้วเนี่ย ทุกคนคิดว่ายังไง คิดว่ายังไงไหนลอง อุ๊ย มันเหลือ ยี่สิบสอง วันนี่นา มันก็เยอะอยู่นะ ต่อให้เราซื้อได้วันละ แต่ผมต้องเก็บยันเอาไว้ให้กับน้องคุจากุอะดี อืม ทุกคนว่าไงบ้าง ผมควรไปต่อหรือพอแค่นี้ อุ้ยนี่ไง หนึ่งลูกฟรีๆ หนึ่งลูก หนึ่งลูกต่อสัปดาห์ เออ เอาตรงนี้ก็ได้เนาะ จริงๆตอนนี้มาดามเราก็เยอะอยู่นะเนี่ย จะว่าไป ว่าไม่ได้นะ มับ สิบเจ็ด ลูก เรายังขาดแคลนอะไรอีกเหรอ ดูเศษ อู้ ดูเศษ ดูเศษทุกคน อือหือ มับ ยี่สิบห้า ลูก ทั้งหมดมี สี่สิบสอง ลูก เรามี สี่สิบสอง ลูก เราขาดแคลนอะไรทุกคน เราไม่ขาดเลยนะเนี่ย เออ แต่ แต่ของมัน ของมันต้องมีเผื่อไว้เนาะ เผื่อแบบกิจกรรมหน้า ทุกคนว่าคิดว่าไงบ้าง
それ以上
เออ ผมควรจะไปต่อไหม
私に近づかないで。
แต่ว่ามันซื้อได้แค่เนี้ย เอาไงดีอะ อืม ไหนลองคอมเมนต์กันดูนะฮะ นี่ นี่มาเปิดแบบงงๆเลยนะเนี่ย อืม ไม่รู้มันคืออะไร นะฮะ กิจกรรมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะ อยากรู้มันทำอะไรได้ บ๊ายบายทุกคน